เอาละครับมาในช่วงนี้เราจะมีข่าวสารไปถึงคนพิการใครที่อยากจะสมัครงานนะครับ ซึ่งกรมอนามัยครับประกาศรับสมัครบุคคลพิการ เพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป ประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวน 1 อัตรานะครับในตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีครับก็รับสมัครตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 22 กรกฎาคม 2568 นะครับ ทางเว็บไซต์นะครับ anami.thaijobjob.com นะครับ อันนี้ผมสะกดให้เลย หรือดูที่หน้าจอตอนนี้เลยนะฮะ เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอในขณะนี้นะครับ ก็ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถที่จะไปสมัครกันได้นะครับ ทางกรมอนามัยรับสมัครคนพิการที่จะเข้าไปเป็นพนักงานราชการทั่วไปนะครับตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีนะฮะ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้าง เพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์